มาเด็กๆ อ่ะร้องเพลงดังๆ Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. อ่ะเด็กๆร้องดังๆ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. อ่ะอีกหนึ่งรอบดังๆค่ะ Happy birthday to you มาค่ะ Happy birthday to you.
มาหมดเลยมาหมดเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
อ่ะปรบมือดังๆหน่อย
เค้ก
อ่ะเดี๋ยวอวยพรให้คุณลุงก่อนอ่ะพร้อมกัน
เค้ก ครับ
สุขสันต์วันเกิดคุณลุงทหาร โอเค สุขสันต์วันเกิดคุณลุงทหาร
สุขสันต์วันเกิดคุณลุงทหาร
ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรง
ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
รักเด็กๆมาก
รักเด็กๆมาก
เดี๋ยวให้กินเค้กกันเลย
ๆเก่งมาก โอเค เดี๋ยวจะได้กิน